สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาดูอัปเดตประจำสัปดาห์กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะในวันนี้คร่าวๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมาลงดอนะครับ มีตัวใหม่ Black Friday นะมีอัปเดตมานิดหน่อยต่อเวลาพิเศษ อันนี้ก็มีรีมานะในวันนี้ แล้วก็มีศูนย์ฟุตบอลนะครับ TOTW เซตใหม่ตัวอะไรมาบ้างนะครับผมใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ
ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ID Password หรือ EID ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ
สำหรับกิจกรรมบัลลงดอในบทหลักนะครับ ก็มีให้เราเล่น skill game กับแมตช์เก็บตั๋วแบบเดิมแล้วนะ เหมือนในสัปดาห์แรกนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพิเศษนะก็คือแจกตั๋วโหวตมากขึ้นนะครับ จากปกติเนี่ยในสัปดาห์ที่ 1 แล้วสัปดาห์ที่ 2 แจกตั๋วโหวตแค่150นะครับต่อวัน อันนี้คือแจก 300 เลยนะ ก็ทำให้เราเก็บตั๋วโหวตได้มากขึ้นนะครับ ใครกังวลว่าจะเก็บตั๋วโหวตไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะ ยังไงก็ทันแน่นอนนะ แจกเยอะขึ้นแบบนี้นะครับ1เท่าตัวเลยเนาะจาก150กลายเป็น300นะครับใครเล่นครบทุกวันเนี่ยยังไงก็พอนะครับ จากจริงๆเดิมแจก150มันก็พออยู่แล้วนะ แต่มันอาจจะแบบพอดีอ่ะแต่ว่ารอบนี้ก็น่าจะเกินไปพอสมควรนะครับ พอปรับมาเป็น300แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ให้เราเล่นเพื่อรับแต้มเพิ่มเนี่ยก็มีเหมือนเดิมนะในสัปดาห์ที่3นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะเพื่อรับตั๋วโหวตเพิ่มนะ ข้างในนี้ก็เหมือนจะแจกมากขึ้นด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะ ปกติมันไม่ได้แจก110ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวกดดูสัปดาห์2แป๊บ จริงด้วยนะ มันแจกมากขึ้นนะครับ ในสัปดาห์ที่3เนี่ยแจกตั๋วมากขึ้นทั้ง2ที่เลยนะทั้งที่เล่น skill game กับแมตช์แล้วกดรับ แล้วก็เล่นตรงนี้เพิ่มเหมือนกันนะ ก็จะแจกตั๋วโหวตมากขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีโอซิเมนแจกด้วยนะนี่ตรงนี้นะครับ96 แล้วก็มีโคโลมัวนี่นะ96เหมือนกันนะ แล้วก็ทางแยกเนี่ยก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็จะมีโอโคชา CAM 98 กับคูมัน CB 98 นะครับ ให้เราเลือกก็แล้วแต่คนนะว่าจะเลือกอะไรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลย สรุปง่ายๆก็คือแจกแต้มมากขึ้นนะ แจกไอตัวโหวตอ่ะ ดีเลยแบบนี้ก็สบายนะครับ เก็บให้ถึงตามที่เขากำหนดเพื่อที่จะไปรับเมสซี่โดหรือมาเชได้สบายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ตรงรางวัลร้านค้าหลักตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวใหม่มานะในวันนี้ ก็จะเป็นปาแปง ST 100 แล้วก็สตอยคอป ST 100 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเม็ดน้ำเงินนะ สตอยคอปจริงๆแล้วก็ OVR 98 นะครับ ก็แล้วแต่คนนะว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ ถ้าไม่อยากเปลืองมาเชเลือกสตอยคอปก็ได้นะ พลังอะไรก็พอเล่นได้อยู่นะผมว่า ไม่น่าเกลียดเลยพลังนะครับปาแปงก็เหมือนกันปาแปงก็พลังดีนะ รอบนี้ดูดีอยู่ ใครอยากจะแลกก็เลือกได้นะ1ตัวนะครับแล้วแต่คนว่าจะแลกตัวไหนจำนวนตั๋วที่ใช้ในการรับปาแปงกับสตอยคอฟก็เท่าเดิมเลยนะก็คือ 4,800 นะครับเนี่ย ตามนี้เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเป้าหมายเก็บสะสมนี่ก็แล้วแต่คนนะว่าถึงตรงไหนนะของผมก็น่าจะได้มาเชลาโน่2ตัวเนี่ยน่าจะวันนี้นะคิดว่า เพราะว่ามันน่าจะขาดนิดเดียวนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าผมมีเท่าไหร่แล้วมันไม่มีบอกเนาะ บางคนอาจจะใกล้ถึงตรงนี้แล้วก็ไม่แน่นะไอเกียรติยศสีทองเนี่ยถ้าใครแลกในร้านค้าทุกวันนะครับก็น่าจะใกล้แล้วอันนี้แล้วแต่คนเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเพื่อนๆถึงตรงไหนกันแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็นักเตะตัวใหม่ที่มาในสัปดาห์ที่3นะครับก็ตามนี้เลยนะมีเมสซี่ซีดานเวนิซุสโรเบโตคาร์ลอสเดอะบอยเลวานดอฟสกี้กาตูโซลูดิเกอร์คิมมิดแล้วก็ เชฟเชนโกเบนเซม่าคานาวาโรลูซิโอกรีซมันชาบี้ มาร์ติเนสแล้วก็เนมาร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว top ๆนะ104 105นะครับ ก็พลังโหดเอาเรื่องเลยนะ เนี่ยดูอย่างเมสซี่ดิ อย่างตึงนะครับ2เท้าด้วยร่างนี้ RW ด้วย เนี่ยแล้วดูพลังแฝง work rate อย่างสุดนะ บอกเลยว่าโคตรสุดนะเมสซี่ ซีดานในนี่ก็โหดนะครับ ดูดิ อย่างเอานะ วินิซูสก็105ว่ะ เฮ้ยเหมือนในนี่เลยเหมือนเบลลิงแฮมเลยว่ะ105โอ้วิ่ง122เลยเหรอโคตรเร็ว แต่ก็ยังบางเหมือนเดิมนะวินิซูส80 34นี่ยังบางอยู่ แต่ก็ดูดีกว่าร่างก่อนๆเยอะนะครับพลังแบบนี้เนาะ คาร์ลอสอะเป็นไง วิ่ง115 113เนี่ย เดอะบอยอะ โอ้เดอะบอยวิ่ง100เลยเหรอ เอาว่า5โอ้โหดนะเนี่ยเดอะบอยทำเป็นเล่นไป ของแท้นะของแท้ เดวานนะ เดวานก็ดูดีอยู่นะ เชฟเชนโก้ไปเนี่ยเชฟเชนโก้4ดาวไหมร่างนี้โอ้ไม่ว่ะ ทำไมมันไม่4ดาววะอุตส่าห์มาตัวท็อปนะครับเสียดายเนาะอันนี้ หลายๆคนรอ4ดาวเยอะนะเชฟเชนโก้เนี่ยเบนเซม่านี่ผมก็โคตรคิดถึงเลยว่ะ นานๆทีก็จะมีร่างดีๆมานะครับแล้วก็มา105เลยด้วยรอบนี้สุดยอดเลย work rate กลางๆแต่ stat ดีนะพลังดีเลยนะครับ น่าเล่นน่าเล่นคันนาไปเนี่ยคันนาอุ้ยวิ่ง100บวก อู้อย่างเอานะ109 100นะครับโคตรเร็วหูแล้วดู stat เกมรับดิ ที่เกือบ120นะ มีเน้น tackle สูงต่ำ เอาเรื่องนะนารูไปเนี่ยนารู โอ้นารูก็วิ่ง100บวกเหมือนกัน อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าต่างกับร่าง103เยอะไหมนะครับ แต่วิ่งอ่ะเร็วกว่าเพราะว่าร่าง103มันวิ่งแค่90กว่าเนาะ98 96มั้งถ้าจำไม่ผิดอันนี้102 100เลยนะ เฮ้ยแต่พลังไอ้พวกนี้ต่างกันอยู่นะเนี่ย การรับรู้สึกร่าง103จะเยอะกว่านี้นะถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้ stat ตรงนี้น่าจะเพิ่มมาไม่มากมั้งแต่ความเร็วการวิ่งก็เพิ่มอยู่ น่าสนใจน่าสนใจราคาเป็นไง อ๋อแดงอยู่เนาะ1,400โอ้ยมันก็แพงกว่าเม็ดส้ม103แล้วปะเม็ดส้ม103ตัวนี้มันประมาณ1,200นะครับไอ้นี่เม็ดเทาก็1,400เข้าไปแล้วอะ ผมว่า103ก็ ราคายังไม่น่าจะลงเยอะหรอกมั้งคิดว่า พอ103มันจริงๆก็ยังเก่งนะผมว่านะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่มาใหม่ใครอยากดูพลังตัวไหนก็สามารถมากดดูกันได้นะครับใครอยากได้ตัวใหม่ๆเนี่ยก็มีหลายวิธีนะในการรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเติมแพ็คในไฮไลท์ตรงนี้ก็ได้นะวันนี้มีมานะครับเนี่ยมันลงดอต่อเนื่องนะ ที่มีให้เรารับฟรีแล้วก็เติมเงินรับฟรีแล้วก็เติมเงินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มาสุ่มกันได้ก็มีตัวใหม่ๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็แลกเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยน นี่ก็ drop ไปได้ฟรีเลยนะถ้ามัน drop ให้เรานะครับเนี่ยโดยใช้วัตถุดิบพวกนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมก็มีคันนาซีดานเชฟเชนโก้และตัวใหม่ๆ อันนี้ก็ drop ไปได้ฟรีเลยนะถ้ามัน drop ให้เรานะครับก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคน ส่วนมาเชลาโน่นี่ก็มีมาให้แลกเหมือนเดิมเนาะในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ละ2ตัวหรือใครจะมาสุ่มในร้านค้าก็ได้นะวันนี้ก็จะเป็นแพ็ค E มานะครับซึ่งแพ็ค E เนี่ยยังไม่มีเมสซี่นะ ใครอยากสุ่มเมสซี่ก็น่าจะต้องรอเป็นแพ็ค F นะครับ สำหรับในร้านค้าตรงไฮไลท์แต่ว่า Black Friday เนี่ยก็มีแล้วนะเมสซี่ คือมีทุกตัวเลยเนี่ยนะมีเมสซี่ด้วยนะ Black Friday ก็จะ drop มากกว่าในไฮไลท์นะครับก็แล้วแต่คนนะลองดูกันได้จะใช้เพชรแดงใช้ FC Point ก็แล้วแต่คนนะครับถ้าใครอยากจะเติม FC Point ก็เติมได้กับร้าน Cookie Land เลยนะครับก็จะเติมถูกกว่าเติมเองนะครับผมใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ Challenge Black Friday วันนี้ก็รีมาให้เราเล่นกันด้วยนะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับนี่เลยที่แจกเป็นเพชรแดง 7,000 มาเชลโน่2ตัวแล้วก็เงิน6ล้านนะครับ แล้วก็ศูนย์ฟุตบอลก็จะมีตัวแจกใหม่นะครับที่มาต่อจากบาโลเตลลี่นะก็จะเป็นคีนนะครับก็สามารถกดรับฟรีไปได้ทุกคนเลยนะครับตรงนี้ กดเลยแล้วกัน อันนี้ มารับกันด้วยนะครับอย่าลืมนะตัวนี้แจกฟรีนะครับแมตช์สำคัญก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะยังไม่รีนะครับส่วนนักเตะ TOTW ตัวใหม่ก็มีมานะในวันนี้นี่เลยก็จะเป็นพวกนี้นะฟันไดมามูดอาวาเลสดีอาโลนะครับเนี่ยไคเวิร์ด ตัวพวกนี้เลยนะครับตัวที่มา TOTW ตัวใหม่ ใครอยากแลกตัวไหนก็ลองดูนะฟันไดใช้แต้มเท่าไหร่ใช้600นะมามูดนี่มา2รอบแล้วมั้งน่าจะบวก2ป่ะ ใช่ มามูดบวก2นะเพราะว่าเคยมาก่อนหน้านี้แล้ว2รอบ โอเคแล้วแต่คนนะว่าอยากจะแลกอะไร POTM อะไรก็ยังไม่มีนะครับ ยังเป็นเซตเดิมอยู่ประมาณนี้เลยนะสำหรับศูนย์ฟุตบอลนะครับแล้วก็ต่อเวลาพิเศษนะครับก็รีมาแล้วนะในวันนี้นี่ 30,000 แต้มเห็นไหมก็สุ่มได้แล้วนะถ้าใครอยากจะสุ่มกัน แล้วก็ตัว drop ก็จะเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็แอบมียาชินมาด้วยนะเห็นปะ ในตลาดผมยังไม่เห็นเลยนะยาชินเนี่ย
ไม่รู้พลังเป็นยังไงเหมือนกัน กดดูในตลาดก็หาไม่เจอนะ ผมลองหาแล้ว ส่วน rate drop อะไรนี่ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับสำหรับ rate drop แค่ปรับตัวนักเตะที่ drop มาใหม่เฉยๆนะมัน drop ตัวใหม่ๆมากขึ้นนะง่ายๆใครอยากจะสุ่มก็มาสุ่มกันได้นะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีในการสุ่มด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็สุ่มเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราเก็บแต้มแป๊บนึงนะ ผมน่าจะสุ่มได้พรุ่งนี้มั้ง วันนี้น่าจะยังไม่พอนะครับ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไงถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผม ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม EA Sports FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย